ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ช่องนี้จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย บางท่านอาจจะดูในเรื่องของลัคนาควบคู่กันไปได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะดูในศาสตร์ตะวันตกก็ดูควบคู่กันไปได้นะคะ อะไรที่แบบตรงกับเราแล้วดูแล้วถูกจริตก็สามารถดูได้นะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีประเด็นความรัก หรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดนะ เราจะแยกเป็นสอง part part แรกจะเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจน หรือคนที่แบบมีประเด็นความรัก พอ part ที่สองจะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ การอ่านไพ่เช่นเดิมนะ เป็นการอ่านโดยรวม อย่าเอาไปยึดติด อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาด มันเป็นแค่แนวทาง มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟัง ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนน แล้วก็จะมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะคะ สามารถดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม หรือน้องที่อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที สามารถดูได้เลย น้องกำหนดเพศเอาเองได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะมีเสียงดังอย่างที่บอกแล้วแมววิ่งผ่านนะ ช่วงนี้นะคะ น้องแมวกำลังซนนะคะ นะ เนาะ เอาละ เพื่อไม่การเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะความรักมันอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่าก็ได้นะทุกคน หรือเป็นการสลับกันก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับเราซะทีเดียวก็ได้สำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะ มาดูให้กับคนที่มีประเด็นความรัก หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก่อนดีกว่านะคะว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรนะคะ ราศีพิจิกนะ คุณเจออะไรเอ่ย ราศีพิจิกนะคะ ที่ผ่านมานะ คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า หรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะให้คำมั่นสัญญากับคุณไว้ว่า เร็วๆนี้เขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ความรักมันกำลังจะเริ่มก่อตัวมาแบบเขาเรียกว่าไง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ คุณมองอนาคตร่วมกันดูเหมือนว่ารักครั้งนี้อ่ะคุณจะให้ความหวังมากนะคะ ในรักครั้งนี้เนาะ คุณกำลังที่จะเติมเต็มในความรักความรู้สึกซึ่งกันและกันแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงก็คือว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ คุณน่าจะดีลกับคนต่างชาติ หรือไม่ก็คือ เป็นคนที่ต่างอายุ อ่า ต่างประเทศก็ได้ ต่างอายุก็ได้ หรือจะเป็นคนในเชื้อชาติเดียวกันก็ได้นะ ทุกคนนะ ตรงนี้ไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากนะคะ อาจจะมีความคิดหรือวิสัยทัศน์ที่แบบมันสวนทางกันก็ได้ ปัญหาตรงนี้ อ่าคุณอาจจะไปจับโป๊ะได้ว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นคุณไว้อยู่ ความรักความสัมพันธ์ที่วางแผนกันไว้นะคะ ในเรื่องของอนาคตในเรื่องของการใช้ชีวิต มันอาจจะหยุดชะงักก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ จนบางครั้งคุณอาจจะกลัวความรักครั้งนี้ เดินหนีหายจากคุณไป โดยการไปบนบานศาลกล่าว อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้นะ ตรงนี้นะ อาจจะคิดในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยากให้สมหวังนะคะ เป็นการสลับกันก็ได้ ความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่าคุณกับเขาเป็น soulmate กันนะคะ เหมือนว่าอะไรก็ตรงกันหมดไลฟ์สไตล์ตรงกันหมดนะคะ รู้สึกเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่คุณคาดหวังมาก ถ้าเกิดว่าความรักครั้งนี้สมหวังคุณก็คงจะแบบทำให้แบบชีวิตครอบครัวของคุณอะมันไปได้ไกลกว่านี้ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะเจอเหตุการณ์อะไร แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เราจะขยายในเรื่องของ Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะ เก้าเหรียญอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ The Empress นะคะ เก้าเหรียญมาบ่งบอกว่ามันเต็มที่แล้วน่ะ มันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วน่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณพร้อมจะเป็นพ่อคน คุณพร้อมจะเป็นแม่คนได้เลยนะ ตอนนี้ มันเหมือนกำลังรอการเติมเต็ม รอในเรื่องของความชัดเจนนะ นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบอ่าคุมกำเนิดหรือโน่นนี่นั่นอะไรนะคะ ระวังนะคะ ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือ สิบแปด บวกนะ อาจจะมีการพลาดในเรื่องของมีการตั้งครรภ์ก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ The Empress ขึ้นคือความสมบูรณ์ความพูนสุขนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ อ่ะ Five of Swords ห้าดาบมาบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อยากบอกอะไรนะคะ ห้าดาบอยากบอกอะไรเอ่ย King of Wands นะคะ ความชัดเจนนะตอนนี้คือเขาอาจจะยังให้คุณไม่ได้ เพราะเขายังมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปเคลียร์นะ อาจจะเป็นเรื่องราวในเรื่องของครอบครัว เรื่องราวในเรื่องของการงานก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนรอนิดนึงนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ Page of Wands มาบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Page of Wands อยากบอกอะไรนะคะ อุ้ยขอโทษทีค่ะ พอดีล้างมือบ่อยแล้วแบบมือมันจะลื่นนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะทุกท่านนะ อืม อ่ะ มาดูซิ Page of Wands อยากบอกอะไร Hierophant นะคะ เหมือนกับว่าคุณทำใจไว้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ในเรื่องราวความรัก คุณพร้อมนะที่จะเผชิญในเรื่องของอุปสรรคนะคะ นี่คุณเต็มที่มากในเรื่องความรักครั้งนี้นะนะคะ เอาละมาดูหน่อยว่า Two of Cups ล่ะ อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Two of Cups นะ Six of Wands นะ หกไม้เท้านะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์นะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องรีบ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขามันวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ รอแค่โอกาส รอแค่ระยะทาง รอทุกสิ่งทุกอย่างเปิดทางเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ Hierophant ล่ะ มาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Hierophant อยากบอกอะไรให้คุณรู้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Eight of Cups นะคะ อาจจะเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือเปล่านะคะ ในเรื่องการสื่อสารในเรื่องการเดินทางนะ คุณเลยอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณหรือเปล่าตอนนี้นะคะทำใจให้สงบทำใจให้นิ่งๆ Hierophant คือเขาเรียกว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ในเรื่องของธรรมะไพ่ในเรื่องของศีลไพ่ในเรื่องของธรรม เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะ ที่มันเป็นของเรามันก็ต้องย้อนกลับมาหาเรา พยายามนิ่งๆ พยายามอย่าเอาในเรื่องความคิดที่เป็นลบเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้คุณได้บั่นทอนเนาะตรงนี้นะคะ เอาล่ะ Ten of Cups ล่ะสิบถ้วยอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะสิบถ้วยมาบอกอะไรเอ่ย The Star นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมบูรณ์ มันจะแบบเขาเรียกว่าไง เป็นไปในทางที่แบบคุณกับเขาได้วาดฝันกันไว้นะคะ รออีกนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวนะ เอาละมาดูซิแล้วไพ่สรุปนะคะ เดือนนี้นะจะเป็นยังไงบ้างนะราศีพิจิกนะ ไพ่สรุปจะออกมายังไงเอ่ยสำหรับคนที่มีประเด็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ อืม ไพ่สรุปยังไงเอ่ยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง ขอหกใบนะคะ เอาล่ะราศีพิจิกนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะบทสรุปแล้วคือจะได้เริ่มต้นบางคนอาจจะเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้มีการย้ายไปอยู่ด้วยกันมีในเรื่องของการวางแผนธุรกิจนะคะมีในเรื่องของความสุขมากขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่คุณต้องทำใจนิดนึงนะว่าเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงหรือคุณเป็นคนขี้หึงก็ได้ทำอะไรจะอาจจะมีขอบเขตอาจจะไม่แบบ เหมือนแต่ก่อนที่ว่าเราอยากจะทำอะไรทำอะไรก็ได้แต่ตอนนี้มันเหมือนว่าใครบางคนอาจจะมาคุมเกมคุณก็ได้นะความรักความสัมพันธ์เริ่มต้นดีค่ะคุณจะสมหวังและคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังจะมีความสุขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไว้เนี่ยคุณจะสมหวังนะในเรื่องความรักนะคะ รักที่รอคอยเขาเรียกว่ารักที่ใช่ก็คือรักที่รอคอยนี่แหละนะคะเนาะตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะทำใจให้สบายช่วงที่มีปัญหามีอุปสรรคเราก็ปล่อยผ่านไปเลยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ารักที่รอคอยมันก็คือรักที่ใช่สำหรับคุณนะคะคนที่ใช่มันจะไม่เหนื่อยอย่างที่บอกแหละนะคะเนาะเอาละมาดูคนโสดหน่อยสิราศีพิจิกนะคะคนโสดที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์อะไรมั่งนะคนโสดนะคุณเจออะไรมั่งนะคนโสดนะ มาดูซิ คนโสดนะราศีพิจิกนะ อืมคุณน่าจะ มีการกลับมาของใครบางคนหรือเปล่านะคะมาให้ความหวังอีกรอบแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้เหมือนที่ใจเขาพูดเหมือนเขามาขอโอกาสนะคะเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจ inbox เข้ามาขอโอกาสแต่เขาทำไม่ได้เหมือนที่พูดนะคุณเจ็บอีกรอบหนึ่งนะมันเหมือนกับว่ามันมีบาดแผลที่เก่าและยังไม่หายยังมีบาดแผลใหม่เข้ามาอีกนะคะความรักความสัมพันธ์คุณกำลังจะปิดกั้นแหละในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเกิดเขาย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะไม่เอาเป็นอันขาดนะเป็นคนเก่าที่คุณรู้สึกว่าเจ็บแล้วจำเจ็บแล้วจบนะคะมันมีแต่เรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกว่าการคบกับเขาครั้งนี้นะคะมันทำให้คุณเครียดทำให้คุณคิดมากมันบั่นทอนหลายๆอย่างคุณอาจจะคิดถึงเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าตัวของคุณอาจจะหันหลังให้กับความรักแล้วล่ะคุณไม่อยากจะเปิดใจให้กับใครเลยนะที่ผ่านมาคุณเจ็บมากนะคนโสดนะดูเหมือนว่ารักใครก็ถูกหลอกรักใครก็เหมือนว่าถูกเอาเปรียบมาดูหน่อยว่าเดือนนี้จะมีใครเข้ามาดามใจไหมจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมราศีพิจิกคนโสดนะ มีไหมเอ่ยมาดูซิ น้ำหวานกินอะไรหืม มานี่เร็ว น้ำหวานมานี่มา มานั่งนี่ลูกมา เอาละค่ะทุกคนนะคะราศีพิจิกคนโสดนะ บอกได้เลยว่า เห็นไพ่แล้วก็ไม่ได้แบบหัวเราะในโชคชะตานะมันเหมือนว่าขำบางสิ่งบางอย่างมันเป็นไพ่ที่ขึ้นซ้ำนะคะ Seven of Swords อย่างเงี้ยนะคะ Judgment Eight of Wands อย่างเงี้ย Knight of Cups Page of Swords The The Emperor นะคะบอกได้เลยว่า คุณน่าจะวนเวียนอยู่กับคนเก่าอยู่นะไม่รู้เก่าคนไหนนะแต่จะมีคนเก่า inbox มาหาคุณนะไม่มีคนใหม่นะ คนใหม่ในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะแต่คนใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักอาจจะยังไม่มีอาจจะเป็นคนเก่า inbox เข้ามาทักทาย inbox เข้ามาสอบถาม inbox เข้ามาในเรื่องของ การที่แบบดูสถานะของคุณก็ได้นะอาจจะเคยร่วมงานกันก็ได้หรืออาจจะเคยแบบใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณนะแล้วก็เขาอาจจะมาบอกคุณว่าขอโอกาสได้ไหมนะคะเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์แต่ตัวของคุณบอกว่าคุณไม่ให้โอกาสแล้วนะคะเพราะว่าคุณตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกนะเพราะฉะนั้นคนโสดเดือนนี้นะมีคนเก่าย้อนกลับมาแต่คุณไม่เลือกคุณขอเลือกในเรื่องของการเป็นโสดดีกว่านะคะเลือกอยู่คนเดียวดีกว่าที่จะเลือกมีใครที่เข้ามาแล้วแบบเคยทำให้เจ็บอะนะคะคุณไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะราศีพิจิกนะคนโสดยังไม่เปิดใจให้ใครเลยไม่ว่าเก่าหรือใหม่อยู่กับตัวเองมีความสุขกว่านะคะ เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวความรักของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ